สวัสดีครับพี่น้องท่าประกาศทุกท่านหายหน้าหายตาไปนานวันนี้มีปลามาแบ่งสายครับ มาดูกันที่เบอร์หนึ่งเลยฮะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับเบอร์หนึ่งเป็น multicolor นะครับข้อ multicolor pattern สวยนะครับทรงดี ทรงมาตรฐานอยู่แล้วครับ เป็นปลาเกรดตัวนี้ หนึ่งจุดสี่ นะฮะ หนึ่งจุดสี่ เป็นพ่อพันธุ์ชั้นดีนะครับ pattern balance สี balance ทรงใช้ได้ยืนน้ำก็โอเคครับ ปลาสี่เดือนห้าสี่เดือนครึ่งกับห้าเดือนนะครับ มาดูตัวสองครับตัวสองนี่เป็น multicolor candy เป็นข้อ multicolor เลยฮะแต่ว่ามีเลือด candy ปนด้วยก็ทำได้ทั้งหวานแล้วก็ทั้ง multicolor นี่ก็สวยครับสามแปดศูนย์ครับไม่แรงครับตัวนี้ สามแปดศูนย์ ทรงดีสีดี base แดงเหลืองน้ำเงินผ่านครับ balance แต่มันได้โทนขาวมาหวานๆตัวนี้ก็ใช้ได้ครับ ตัวที่สามเป็น multi metallic นะฮะก็ เกล็ดจะเป็นเหลือบเงา เป็น multicolor แต่ว่าเหลือบเงาหน่อยนะเกล็ดมันจะออกเหลือบเงาตัวนี้ junior นะฮะ junior ทรงดีครับ pattern ดีหางบึ้มเครื่องบึ้ม ดินน้ำสวยด้วยตัวนี้สี่ห้าศูนย์นะฟอร์มดีมากตัวนี้ครับใช้ได้เลยฮะอนาคตไกล ปลาสี่เดือนนะฮะเป็น junior ตัวนี้ เอาไปขุนเอาไปทำเป็นพ่อพันธุ์ได้ตัวนี้ทีเด็ด เพราะว่ากระโดงมัน ค่อนข้างจะ balance แล้ว คือเหล่ามันดีแล้วเลี่ยมันดีแล้ว ตัวนี้เป็น metallic เครื่องไฟนะครับ ทรงดีขึ้นมาอีกตัวนี้ หนึ่งจุดสี่ ครับตัวนี้ปลาห้าเดือน หนึ่งจุดสี่ ปลาห้าเดือนเป็น metallic ครับจะมันก็จะติดน้ำเงินด้วยน้ำเงินส่วนใหญ่จะลงตัวน้ำเงินขาวน้ำเงินดำลงตัวแล้วก็เครื่องจะเป็นไฟ เป็น multicolor เฮ้ยเป็น metallic เครื่องไฟฮะตัวนี้ห้าแปดศูนย์ครับ ใช้ได้ครับตะเกียบสวยมากคอกเนี่ยตะเกียบตรงสวยเลยครับ เครื่องสวยหางใหญ่เครื่องบึ้มเหมาะแก่ สายประกวดยิ่งนักนี่ เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้แนะนำมาตัวนี้ทีเด็ดเลย pattern ดีครับ ตัวสุดท้ายครับวันนี้มาแบ่งห้าตัวอันนี้ก็เป็นข้อ metallic ครับเป็น metallic กระแท้แต่ base เหลืองเป็นข้อ metallic base เหลือง ตัวนี้ pattern มัน balance มากครับสีน้ำเงินเหลืองดำเนี่ย เข้าทั้งกระโดงหางชนะแล้วตัวตัวนี้เหมาะจริงๆฮะประกวดได้ แต่งชนะนิดนึงจะประกวดได้เลยแต่ผมขี้เกียจแต่ง ก็ห้าแปดศูนย์ครับ เป็นพ่อพันธุ์ก็ได้ครับ mark สีดีมากตัวเนี้ยแนะนำเอาเป็นพ่อพันธุ์ได้เลย แล้วก็ใครที่อยากได้ตัวเมียนะฮะตัวเมียก็มีนะครับมีร่วมคอกมีทั้งหมดฮะ ทั้ง metallic ทั้ง multicolor ทั้ง candy ทั้ง metallic เครื่องไฟมีหมดครับตัวเมียแต่พอดีไม่ได้ถ่าย ก็ใครอยากได้ตัวเมียด้วยก็ทักถามได้ครับผม เผื่อใครอยากแบบได้งานคู่แบ่งไปทำสายก็เดี๋ยวแบ่งให้ครับทักมาครับเดี๋ยวถ่ายคลิปตัวเมียให้ดูคัดดูอ่า ก็ขอบคุณที่ยังติดตามรับชมกันอยู่นะครับพอดีหายหน้าหายตาไปนานปลาหมดปลาหมดเพิ่งขึ้นฮะเดี๋ยวจะทยอยลงเรื่อยๆครับปลาสวยๆเยอะฮะคัดไว้เยอะเลยครับ ก็เดี๋ยวว่างก็จะถ่ายลงเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ไลฟ์ไม่ได้ครับไลฟ์แล้วโดนแบนช่องทางติดต่อก็นี่เลยครับ ไลน์ ไอ ดี ครับ ที เอ อี สองแปดสองแปดสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไปแล้วครับ